สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดู วิธีการติดตั้ง Stop Valve ของ Shower แล้วก็ติดตั้งตัว Shower นะครับ โดยผมและช่างไก่นะครับจะทำการติดตั้งในคลิปนี้นะครับ มีวิธีการทำยังไงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ ตอนนี้เสียงอาจจะกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในห้องน้ำนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลัง ใส่เทปพันเจียวนะครับ เป็น stop valve นะครับ ตัวปิดเปิดน้ำของ ตัว shower นะครับ หรือว่าฝักบัวนะครับ ไปแล้วก็จะทดสอบนะครับในการ ใส่ ตัวสายน้ำเข้าไปนะครับ แต่เวลาเราลองน้ำเราต้องถอดออกหมดนะครับ เทคนิคในการลองน้ำเราต้องถอด พวกสาย ที่เป็นสายน้ำดีต่างๆออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เราจะได้ลองน้ำแล้วก็พวกเศษฝุ่นพวกเศษ จากการตัดท่อ พี วี ซี นะครับ ให้มันชะล้างออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลังประกอบหัว shower นะครับ ประกอบ ไว้แล้วก็มาวัดระยะนะครับที่เราจะเจาะสกรูนะครับ เพื่อที่จะใส่ ขาล็อกของตัวหัวฝักบัวนะครับ
แค่นี้ละ นี่ตัดให้
พอได้ระยะแล้วนะครับ ช่างไก่ก็จะทำการ mark นะครับ mark จุดเป็น ขาล็อกของตัว shower นะครับ เราก็ใช้ โรตารี่นะครับเบอร์หกหรือเบอร์ ห้าจุดห้า ในการ เจาะนะครับ พอวัดระยะเสร็จแล้วครับ ก็ทำการเจาะเลยครับ เจาะเสร็จเราต้องทำการจุ่มน้ำนะครับ เพื่อรักษาหัวเจาะนะครับ เจาะเสร็จครับเราทำการฝังพุกเข้าไปนะครับ แล้วก็สกัดหัว นิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันเสมอกับ หน้ากระเบื้องของเรานะครับ พอได้จุดเรียบร้อยครับช่างไก่ก็จะขันสกรูนะครับ เข้าไป ตรงพุกนะครับพุกเบอร์เจ็ดนะครับที่เราฝังไปนะครับ ก็ขันให้ แน่นๆพอดีมือครับตึงๆมือนะครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งตัว ยึดขา shower นะครับ นี่ หน้าตาของมันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ขันสองตัวครับ ขันเสร็จแล้วก็เอา shower มา ลองใส่นะครับ พอช่างไก่ขันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ เราก็จะเอาสาย shower นะครับลองเสียบเข้าไปดูนะครับนี่ นี่ปรับได้นะครับเป็นหัวปรับได้นะครับนี่ นี่ก็เป็นการติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัว ฝักบัวนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน ช่างไก่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นปิดเปิดครับนี่ตอนนี้เราจะมายาที่หลังนะครับมายาแนวที่หลังเนาะเราต้องลองทดสอบน้ำก่อนนะครับ ค่อยจะ ยาทีหลังนะครับถ้าเรายาแนวเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันรั่วก็จะลำบากในการซ่อมนะครับ นี่ก็เป็นคลิปในการติดตั้ง ตัว ฝักบัวหรือ shower นะครับ นี่ก็เป็นคลิปการติดตั้งหัว shower แล้วก็ตัว stop valve นะครับ เป็นเทคนิคการทำง่ายๆครับ พี่ๆที่เป็นช่างก็คงดูแล้วก็ทำตามได้เลยส่วนท่านผู้ชมที่ดูแล้วก็สามารถทำตามได้นะครับหรือว่าไปเปลี่ยนที่บ้านของท่านได้นะครับ ก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับกดกระดิ่งติดตาม กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมและทีมงานได้เลยนะครับ เราจะสร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับ เป็นเทคนิคการทำงานบ้านง่ายๆ ให้ท่านรับชมนะครับสำหรับท่านที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูเราแล้วทำตามได้เลยนะครับสำหรับพี่ที่เป็นช่างแล้วก็สามารถทำตามและ apply งานได้เลยนะครับ หรือที่มีมีวิธีที่ทำง่ายกว่านี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ